เอามายินดีกันต่อเลยดีกว่านะฮะสำหรับแบมแบม GOT7 นะฮะตอนนี้ followers เนี่ยใน Instagram ก็
อืม
ใน Twitter นะฮะ
ค่ะ
10 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แน่นอนแหละเกิดแฮชแท็กขึ้นมาครับ
อินสตาแกรมเขาก็เยอะ
ใช่นั่นก็หลายสิบแล้วนะฮะต้องบอกว่าปังทุกส่วนจริง ๆ เลยนะฮะสำหรับแบมแบมกันต์พิมุก ก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานเพลงพรีเซนเตอร์หรือว่าอีกมากมาย นี่ก็เลยไม่แปลกแหละที่จำนวนคนที่รักเขาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะฮะ จนล่าสุดนี้ทาง Twitter ของเขาเนี่ยแบมแบมนะฮะก็ทะลุ 10 ล้าน followers เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นที่มาให้เหล่าพ่อๆแม่ๆแฟนๆ ร่วมแสดงความยินดีผ่านแฮชแท็ก BamBamTW_10M นะครับซึ่งก็แปลว่า BamBam Twitter 10M นั่นเอง แฟนๆ ก็จำกันได้แหละว่าช่วงกลางปีที่แล้วเนี่ยด้วยความฮอตจากผลงานเพลงเดี่ยวลำดับแรกของแบมแบมก็ส่งให้ไอดอลสายเลือดไทยคนนี้ คว้าแชมป์ศิลปิน K-POP ที่แสน popular หรือว่าโด่งดังที่สุดบน Twitter Spaces ซึ่งก็เป็นห้องสนทนาบน Twitter เนี่ยคล้ายๆกับแพลตฟอร์มของ Clubhouse นั่นเอง งานนี้ครับเจ้าตัวก็เลยไม่พลาดมีการโพสต์ขอบคุณนะสำหรับการเข้าสู่ 10 หลัก 10 ล้าน followers บน Instagram นั่นใน Twitter นั่นเองนะฮะ หลังจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในไทยของเราเอง #แบมแบมก็ติด1ใน 10 Hashtag เกี่ยวกับวงการบันเทิงที่มีคนทวิตแล้วก็พูดถึงมากที่สุด รวมทั้งเขาเนี่ยก็ยังเป็น1ใน 10 บุคคล ในวงการบันเทิงที่คนทวิตถึงมากที่สุดในประเทศไทยในรอบปี 2021 ด้วย แล้วก็ต้องย้ำนะครับว่านี่คือความฮอตของแบมแบมเฉพาะบน Twitter ยังไม่รวมแพลตฟอร์มอื่น ๆ อีกด้วยนะฮะ ได้เห็นในงาน fansign เขาล่าสุดไหม
เห็นน่ารัก
ที่แบบเขาแบบ ไปเล่นบาสอะ
ค่ะ
ที่เขาบอกว่าเขาอะซ้อมชูตบาสมา
อ่า
เพราะว่าได้เป็นพรีเซนเตอร์กับทีมบาสเกตบอลไง
ใช่
เออแล้วก็ไปซ้อมน่ารักดีนะ
ค่ะก็เป็นคนที่แบบมีความจริงใจอ่ะแล้วก็แบบพูดครับผมครับผมอย่างนี้ก็น่ารักไปออกรายการโหนกระแสเจ้าตัวเนี่ยก็เอาเสื้อไปแจกเหมือนกันเป็นเสื้อแบมแบมไปแจกในรายการนะคะแล้วปรากฏว่าพอกางเอามาเซ็นเสร็จนางก็นั่งพับเสื้อในรายการเขาบอกโอ้เป็นคุณพ่อคุณแม่
อืม อืมอืม อืม พับสวยมากด้วยนะ
ภูมิใจตายเลยนะคะ
พี่หนุ่มนั่งอ่ะน่ารักน่ารักน่ารัก
ใช่แล้วช่วยพี่หนุ่มขายของด้วยประเด็นนะคะก็ยอดฟอลใน
<laughs> ใช่
Instagram ตอนนี้ก็16ล้านคนแล้วใครยังไม่ฟอลไปกดฟอลน้องกันได้นะคะ
อืมครับ